นิทานเรื่องแม่ผัวขี้งก ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีธรรมชาติสวยงาม รายล้อมด้วยทุ่งนาและแม่น้ำใสสะอาด โชติมาเป็นหญิงสาวใจดี มีนิสัยอ่อนหวาน เธออาศัยอยู่กับครอบครัวที่มีอาชีพทำไร่ และช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านเสมอ ในวันหนึ่ง ระหว่างที่โชติมากำลังเดินเก็บดอกไม้อยู่ริมทาง เธอบังเอิญพบกับชายหนุ่มรูปร่างสง่า ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ชายหนุ่มนั้นชื่อว่าภูวนาถ ซึ่งเดินทางมาจากหมู่บ้านข้างเคียง เพื่อมาติดต่อธุระการค้า ภูวนาถเอ่ยขึ้น สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรหรือครับ ผมไม่เคยเห็นคุณที่นี่มาก่อน โชติมายิ้มเล็กน้อย ฉันชื่อโชติมาค่ะ ฉันอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้มานานแล้ว คุณเองก็ไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหมคะ ภูวนาถเอ่ยตอบ ใช่ครับ ผมชื่อภูวนาถ มาจากหมู่บ้านข้างๆ วันนี้มาที่นี่เพราะต้องส่งของให้คุณลุง ที่เป็นพ่อค้าขายของชำครับ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอคนใจดีแบบคุณที่นี่ ทั้งคู่ยิ้มให้กันก่อนที่โชติมาจะเอ่ยชวนเขาไปนั่งพักที่ศาลาริมทุ่งนา ทั้งสองได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตของกันและกัน ภูวนาถเล่าให้ฟังว่า เขาช่วยแม่ทำธุรกิจส่งของในหมู่บ้าน ขณะที่โชติมาบอกว่าเธอมักใช้ชีวิตเรียบง่าย รักธรรมชาติ และชอบทำอาหารและขนมให้คนในหมู่บ้านทาน การสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่น ทำให้ทั้งคู่รู้สึกสนิทสนมกันขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากวันนั้น โชติมาและภูวนาถก็ติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง พวกเขามักออกไปเดินเล่น หรือไปเก็บผักผลไม้ตามไร่ เพื่อทำอาหารร่วมกัน ความใกล้ชิดนี้ทำให้ทั้งสองค่อยๆเกิดความรู้สึกดีๆต่อกันอย่างไม่รู้ตัว จนกระทั่งวันหนึ่ง ภูวนาถรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขาและโชติมากำลังเติบโตขึ้น เขาจึงตัดสินใจกลับไปบอกแม่ของเขา ชื่อว่านางแจม เพื่อขอคำแนะนำ ภูวนาถได้คุยกับแม่ของเขา แม่ครับ ผมอยากเล่าอะไรให้แม่ฟังครับ ผมเจอคนพิเศษแล้วครับแม่ เธอชื่อว่าโชติมา เป็นคนใจดีและมีน้ำใจมากครับ นางแจ่มหันมามองลูกชายด้วยความสงสัย และเอ่ยขึ้น อ้อเหรอ แต่คนในหมู่บ้านนี้ฐานะไม่ดีสักเท่าไหร่นะลูก แล้วแม่สาวโชติมานี้ ครอบครัวเขาทำอะไรหรือ ภูวนาถเอ่ยกลับ ครอบครัวของเธอทำไร่ครับ เขาเป็นคนเรียบง่าย ใช้ชีวิตพอเพียง ผมคิดว่าเราจะเข้ากันได้ดีครับ นางแจ่มฟังแล้วพยักหน้าเล็กน้อย แต่ในใจกลับนึกถึงเรื่องการใช้จ่าย และความประหยัดที่ตนเองถือเป็นเรื่องสำคัญ เธอจึงอยากลองทดสอบว่าโชติมาจะเหมาะสมกับครอบครัวของเธอหรือไม่ หลังจากนั้นไม่นาน ภูวนาถได้พาโชติมามาพบนางแจ่มเป็นครั้งแรก นางแจ่มเอ่ยขึ้น เป็นอย่างไรโชติมา ยินดีที่ได้รู้จักนะ ได้ยินว่าหนูเป็นคนขยัน ช่วยครอบครัวทำไร่ทำสวนเก่งเลย โชติมายิ้ม ค่ะ คุณน้า ก็ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะ หวังว่าจะได้มีโอกาสเรียนรู้อะไรดีๆจากคุณน้าด้วย นางแจ่มฟังแล้วพยักหน้า แต่กลับมีคำถามในใจเกี่ยวกับการประหยัดและการใช้ชีวิตร่วมกัน ซึ่งเธอยังคงคิดอยู่ว่าคู่ครองของลูกชายควรจะเป็นคนที่ใช้จ่ายอย่างรอบคอบ ไม่ฟุ่มเฟือย เธอตั้งใจจะทดสอบโชติมาด้วยหลายวิธีในอนาคต เพื่อดูว่าโชติมาจะสามารถเข้ากับครอบครัวของตนได้จริงหรือไม่ ภูวนาถตัดสินใจแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกับโชติมา แต่ทว่าความสุขของพวกเขากลับถูกท้าทายด้วยความประหยัดเกินขอบเขตของนางแจ่ม แม่สะใภ้ของโชติมา ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นคนขี้งกที่สุดในหมู่บ้าน วันหนึ่ง ภูวนาถและโชติมาตัดสินใจจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับครอบครัวและเพื่อนฝูง เพื่อเฉลิมฉลองการแต่งงานของพวกเขา ทั้งสองมีความสุขมากที่ได้ต้อนรับแขกมากมาย แต่เมื่อนางแจ่มรู้เรื่องนี้ ก็เรียกภูวนาถมาคุยทันที ภูวนาถ เจ้าจะเสียเงินไปกับอะไรพวกนี้ทำไม แค่ต้มไข่กับข้าวต้มก็พอแล้ว นางแจ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ภูวนาถฟังแล้ว ก็ทำหน้าไม่สู้ดีนัก แม่ครับ งานแต่งงานของผมมันเป็นงานใหญ่ของเรานะครับ ผมอยากให้ทุกคนมีความสุข โชติมาที่นั่งฟังอยู่ด้วย ก็เอ่ยอย่างสุภาพ แม่คะ เราคงให้คนอื่นมาอวยพรแบบไม่มีของกินไม่ได้หรอกค่ะ แค่นี้ก็คงไม่เยอะจนเกินไปหรอกนะ เยอะเกินไป นี่แหละเยอะเกินไป นางแจ่มยืนยัน เงินทองมันหายาก แล้วพวกเจ้าจะกินจะใช้อะไร ถ้าหมดไปกับการเลี้ยงคนอื่นเขา แต่แม่ครับ งานแต่งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตของเรา ผมเชื่อว่าการใช้เงินบางครั้งเพื่อสร้างความทรงจำดีๆ มันก็คุ้มค่านะครับ ภูวนาถอธิบายอย่างใจเย็น นางแจ่มทำหน้าขมวดคิ้ว ไม่พอใจ แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธเหตุผลของลูกชายได้ ถ้าว่ายังพยายามตัดงบไปอีก งั้นก็ไม่ต้องสั่งอาหารอะไรเยอะแยะ กะพอประมาณนะ แล้วก็ให้พวกเขาช่วยกันเก็บกวาดด้วย หลังจากที่โชติมาได้เข้ามาเป็นสะใภ้ในบ้านของนางแจม เธอก็เริ่มสังเกตเห็นว่านางแจมมีนิสัยขี้งกอย่างมาก แม้แต่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ นางแจมก็ยังไม่ยอมให้เงินใช้เกินความจำเป็น หรือแม้แต่การซื้อของในครัวเรือน ก็มักจะซื้อของถูกที่สุด ทำให้ทุกอย่างในบ้านขาดความสดใหม่ และไม่มีคุณภาพ โชติมาเริ่มรู้สึกอึดอัดกับนิสัยของแม่สะใภ้ แต่เธอก็ไม่อยากให้เรื่องเล็กๆนี้ทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวมีปัญหา วันหนึ่ง ขณะที่โชติมากำลังช่วยนางแจ่มเตรียมอาหารมื้อเย็น นางแจ่มเห็นโชติมาหยิบหมูสดมาหั่นใส่กระทะ เขาตกใจ รีบปราม โชติมา ใช้หมูทั้งชิ้นแบบนี้ได้ยังไง เปลืองของเปล่าๆ แค่ผักกับน้ำพริกก็พอละมั้ง โชติมามองดูหมูในมือ แล้วก็ถอนหายใจเล็กน้อย เธอไม่เคยคิดเห็นใครประหยัดได้ขนาดนี้เลย แต่คราวนี้เธอก็คิดหาวิธีแก้เผ็ด เพื่อให้นางแจ่มรู้ตัวว่าความประหยัดของตนนั้นอาจจะทำให้ทุกคนในบ้านลำบาก ในวันรุ่งขึ้น โชติมาแอบเก็บของเหลือๆในครัว ไม่ว่าจะเป็นถุงผักที่แห้งเหี่ยว เศษข้าวแห้งๆแข็งๆ หรือถุงน้ำพริกที่เคยเหลือเพียงก้นถุง จากนั้นเธอก็จัดสำรับอาหารที่เรียบง่ายที่สุด แล้วเสิร์ฟให้กับนางแจ่มโดยไม่พูดอะไร นางแจ่มเอ่ยขึ้น ทำไมวันนี้อาหารมันดูน้อยเหลือเกินล่ะ ข้าวก็แข็ง แถมน้ำพริกนี่ก็แทบ จะหมดแล้ว โชติมาแกล้งยิ้มแล้วตอบอย่างสุภาพ อ๋อ ก็แม่สอนให้หนูประหยัดทุกอย่างใช่ไหมคะ หนูเลยคิดว่าวันนี้จะทำตามคำสอนของแม่ จะได้ไม่ต้องเสียของเยอะ นางแจ่มฟังแล้วทำหน้าลำบากใจ เธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่สะดวกสบายในการรับประทานอาหาร ที่ขาดคุณภาพ แต่ไม่อยากแสดงออก เออ ก็ประหยัดก็ดีแล้ว แต่มันต้องมีความพอดีด้วยนะ ไม่ใช่ ให้ทุกอย่าง ดูอดอดอยากอยาก แบบนี้ โชติมาหัวเราะเบาๆ แล้วตอบกลับว่า ใช่ค่ะ หนูก็คิดว่าอะไรที่พอดีที่สุด ย่อมดีที่สุด เราไม่ต้องใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่ก็ควรดูแลความสุขของคนในครอบครัวด้วยนะคะ หลังจากเหตุการณ์นั้น นางแจ่มก็เริ่มเข้าใจความตั้งใจของโชติมา เธอเห็นว่าโชติมาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธออับอาย แต่แค่อยากให้เธอรู้สึก ถึงความไม่สะดวกสบายที่ทุกคนในบ้านต้องเผชิญอยู่ทุกวัน การสอนแบบเรียบง่ายของโชติมาทำให้นางแจ่มค่อยๆตระหนักว่าความประหยัดนั้นควรจะมีขอบเขต และการให้ครอบครัวได้มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ในอีกไม่กี่วันต่อมา นางแจ่ม เริ่มเปิดใจคุยกับโชติมา เรื่องการใช้จ่ายในบ้าน ขณะที่ทั้งสองกำลังทำความสะอาดครัว นางแจ่มหยิบถุงผักสดๆที่ซื้อมาใหม่ แล้วเอ่ยขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด โชติมา แม่ต้องขอบใจหนูที่ช่วยสอนอะไรบางอย่างให้แม่ แม่รู้แล้วว่าการประหยัดเกินไป มันทำให้คนในบ้านไม่มีความสุขเลย ข้าวของบางอย่างก็ต้องใส่ใจกับคุณภาพบ้าง โชติมา ยิ้ม ขอบคุณค่ะแม่ หนูดีใจที่แม่เข้าใจ การดูแลครอบครัวก็เหมือนกับการดูแลต้นไม้แหละค่ะ บางครั้งเราก็ต้องให้น้ำปุ๋ยที่ดี เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตอย่างมีความสุข นางแจ่มหัวเราะเล็กน้อย เธอมองโชติมาด้วยความรู้สึกอบอุ่นที่เริ่มจะเปลี่ยนไป เธอไม่คิดว่าโชติมาจะเป็นคนมีความคิด ลึกซึ้งเช่นนี้ การแก้เผ็ดเล็กๆน้อยๆของโชติมา กลายเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับเธอในที่สุด ไม่นานหลังจากนั้น นางแจ่มเริ่มปล่อยให้โชติมามีอิสระในการจัดการเรื่องต่างๆในบ้าน รวมถึงการซื้อของสดใหม่มาทำอาหาร เธอเริ่มสังเกตเห็นว่าเมื่อครอบครัวได้ทานอาหารอร่อยและคุณภาพดี ทุกคนก็ดูมีความสุขมากขึ้น รวมถึงตัวเธอเองที่ไม่ต้องมาคอยบ่นเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอดเวลา เมื่อมีโอกาสพิเศษ นางแจ่มก็เริ่มยอมให้โชติมาจัดงานเลี้ยงเล็กๆในบ้าน โดยเชิญเพื่อนบ้านและญาติพี่น้องมาร่วมสนุกกัน ทำให้บ้านที่เคยเงียบเหงา ก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของนางแจ่มกับโชติมาก็แน่นแฟ้นขึ้น และนางแจ่มก็เริ่มยอมรับโชติมาเป็นเสมือนลูกสาวของตนจริงๆ เธอรู้สึกขอบใจโชติมามากที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆน้อยๆในบ้าน และสอนให้เธอเข้าใจว่าความสุขในครอบครัวบางครั้งก็ไม่ได้อยู่ที่การเก็บเงินอย่างเดียว แต่อยู่ที่การแบ่งปันความสุขและความรักให้กัน หลังจากนั้นโชติมากับนางแจ่มก็ดูแลครอบครัวร่วมกันอย่างกลมเกลียว ทั้งสองช่วยกันสร้างบ้านให้เป็นที่ที่ทุกคนมีความสุขอย่างแท้จริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการประหยัดที่ดีควรมีขอบเขต การใช้จ่ายอย่างระมัดระวังเป็นเรื่องที่ดี แต่หากประหยัดจนเกินไปอาจทำให้เกิดความลำบากและลดความสุขในครอบครัว การรู้จักสร้างสมดุลระหว่างการประหยัดและการดูแลคุณภาพชีวิตของครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ การสื่อสารด้วยความเข้าใจ การแก้ปัญหาในครอบครัว บางครั้งไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์หรือการตำหนิ แต่การสื่อสารอย่างนุ่มนวลด้วยความเข้าใจและความเมตตา เช่นที่โชติมา ทำให้ผู้ฟังเปิดใจและยอมรับได้ง่ายขึ้น ความสุขของครอบครัวมาจากการแบ่งปันและใส่ใจซึ่งกันและกัน การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและการใส่ใจความต้องการของคนในครอบครัวจะทำให้ทุกคนมีความสุข ซึ่งมีคุณค่ามากกว่าการเก็บเงินเพียงอย่างเดียว เรื่องราวนี้สอนให้เห็นถึงความสำคัญของความสุขและความสามัคคีในครอบครัวที่สร้างขึ้นได้จากการใส่ใจและแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือความรู้สึกก็ตาม ค่ะ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ